ที่สำคัญที่สุดคือว่า ในกรณีเนี่ยนะครับเอาผู้ต้องขังเนี่ย จากเรือนจำพิเศษเนี่ยนะครับมาที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับจะต้องประสานงานกับทางสน.ปทุมวันและกำหนดห้องด้วย
ค่ะ
นะครับในมาตรฐานการควบคุมดูแลนะครับเป็นมาตรการ
อืม
ดังนั้นหลากหลายเรื่องราวมันผิดปกติ
แล้ววันนั้นที่นัดไต่สวนกันนะคะมีข้อมูลไหนไหมคะที่มีการให้ข้อมูลแล้วแบบไม่ตรงกับตอนที่ ให้ข้อมูลตอนแรกอะค่ะ
คือผมว่านะครับบางกรณีมันมีพิรุธชัดเจน ศาลทำหน้าที่เป็นผู้ซักเนี่ย
อืม
นะครับ พยานที่ไปเบิกมือสั่นก็มีตามคำบรรยาย คือพอเข้าในศาลเนี่ยนะครับมันคือต้องกล่าวคำสาบานก่อน
อืม
นะครับคุณผมพวกเราไปศาลเนี่ยสาบานพระแก้วมรกตพระสยามเทวาธิราชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับถ้า ไม่เบิกความเท็จจะต้องอะไรเบิกความจริงจะได้รับผลอย่างไร
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับ โดยหลักคนขึ้นศาลเนี่ย
อืม
ทนายซักอัยการซักนี่ก็ พอสมควรแต่นี่ศาลอยู่บนบัลลังก์ซักเอง
อืม
นะครับอาการเหื่อแตกมือสั่นเนี่ย นะครับมันก็บอกอาการอยู่แล้วคืออะไรก็ตามถ้ามันเป็นความจริง นะครับตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกไม่ว่าใครซักใครมาถาม
ค่ะ
มันก็ต้องพูดตรงเหมือนกันหมด
อืม
นะครับลองไปดูเนี่ยนะครับการให้การของไอ้แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจในขณะนั้น
ค่ะ
ยิ่งเท็จหนักเข้าไปใหญ่
อ๋อ
นะครับที่ว่าผ่านการรักษาโรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืม
ดูแลเรื่องความดันนะครับอาจารย์หมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์ใช้ความรู้ความสามารถรักษาอย่างเต็มที่นะครับแต่เนื่องจากบุคลากรไม่พร้อม อุปกรณ์ไม่เพียงพอจึงส่งมายังโรงพยาบาลตำรวจข้อเท็จจริงไม่ได้เจอหมอสักคน
อืม
เห็นไหมมันเท็จกันหมดปัญหาว่าพอไปแต่งนิยายเนี่ย
ค่ะ
นะครับบางเวลามันก็ไม่ได้เตรียมกัน
ค่ะ
นะครับเพราะบางกรณีมันอยู่ภายใต้กล้อง บางกรณีกล้องมันเสีย เห็นไหม
<laughs>
มัน
ค่ะ
ให้การจึงให้การไม่ตรงกัน
ค่ะ
นะครับพอศาลเนี่ยนะครับครั้งหน้าในวันที่8ก็จะเห็นแบบนี้นะครับนี่2 ครั้งแล้วเห็นพิรุธหมด
ค่ะ
ถ้าใครเราที่ขึ้นศาลนี่กันมาตลอดชีวิตเนี่ยเห็นเลยว่าเป็นการให้การพยานที่มีพิรุธมากที่สุดอยู่แล้ว
อืม แล้วอาจารย์ศิโรตม์มองยังไงคะเกี่ยวกับการที่ศาลให้งดเว้นการเผยแพร่ โฆษณาคำเบิกความพยานบุคคลและพยานเอกสารที่ศาลไต่สวนนะคะ
ผมว่าก็ศาลคงกลัวมันจะมีแรงกระเพื่อมทางการเมืองเยอะนะครับน่าจะเป็นเหตุผลตรงนั้นมากกว่าแต่ว่าในที่สุดมันก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็ไม่สามารถปกปิดได้นะครับ เรื่องที่มีการพูดกันก็พิรุธต่างๆอย่างที่คุณจตุพรพูดเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็
อืม
ผมว่าจริงๆไม่ใช่แค่ความพิรุธหรอกครับที่ค่อนข้างชัดเจนผมว่าคนที่ฟังหรือว่าคนที่ตามข่าวตลอดก็คงรู้ว่า เอาเป็นว่าผมฟังการพิจารณาคดีครั้งนี้แล้วผมคิดว่าคนที่ ไม่มีความสุขที่สุดในโลกในประเทศไทยตอนนี้มีอยู่2คน
ใครคะ
คนที่หนึ่งคือทนายวิญญัติชาติมนตรี นะครับซึ่งเป็นทนายการเมืองคดีการเมืองมานานนะครับก็คงจะมองออกว่าคำถามที่ศาลถามนะครับแล้วก็คำให้การของพยานต่างๆเนี่ยมันมัดตัว ฝ่ายผู้ถูกกล่าวหามากขนาดไหนนะครับคุณวิญญาณเนี่ยคงเป็นคนที่จะต้องเหนื่อยในการสู้คดีมากนะครับแล้วก็เผลอๆอาจจะเป็นคนที่ดีใจด้วยนะครับ
อืม
ที่ศาลมีการสั่งว่าห้ามเผยแพร่เรื่องที่พูดในศาลเพราะว่าถ้ามีการเผยแพร่ไปอย่างเช่นเรื่องของ
ค่ะ
พยาบาลนะครับเรื่องของระยะเวลากว่าที่จะเอาคุณทักษิณไปส่งโรงพยาบาลตำรวจซึ่งใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงทั้งที่มีโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ย ผมว่าคนทั้งประเทศฟังก็เห็นพิรุธแล้วแหละ
อ่า
ว่าถ้าคุณป่วยหนักคุณป่วยวิกฤตแต่ว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ใกล้ๆคุณไม่เข้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณอยู่เฉยๆ2ชั่วโมงแล้วคุณไปโรงพยาบาลตำรวจมันจะอธิบายอะไรได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นคุณวิญญาณเป็นคนที่น่าจะมีความทุกข์ที่สุดแล้วคนที่2คือคุณทักษิณนะครับซึ่ง
ค่ะ
ผมว่าตอนนี้ปัญหาของคุณทักษิณอาจจะไม่ใช่เรื่องของคดีจะจบอย่างไรนะครับแต่ว่าหลังจากคดีเนี่ยจะทำอย่างไรกับชีวิตตัวเอง จะวางแผนอย่างไร
อืม
นะครับเส้นทางธรรมชาติต่างๆเนี่ยจะใช้เส้นทางไหนผมว่าอาจจะต้องมองข้ามช็อตไปตรงนั้นแล้วครับ
อืม โอ้โหถ้าขนาดนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องมาดูคำอธิบายนะคะเพราะว่าอดีตสมาชิกวุฒิสภาค่ะคุณสมชัยแสวงการเนี่ยได้ออกมาโพสต์ข้อความด้วยนะคะว่าอาการหนัก ใช้คำนี้เลยนะคะบอกว่าที่บอกว่าอาการหนักเนี่ยหมายถึงพยานที่มาเบิกความต่อศาลนะคะ คือถ้าใช้คำว่าอาการหนักนี่ในมุมมองของอาจารย์ทั้งสองท่านมองยังไงคะ
คือมันพิรุธต่อก็คือว่า นอกจาก2 ชั่วโมงที่ใช้เวลาติดต่อ
ค่ะ
แล้วโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในรั้วติดกับอาคารที่คุณทักษิณถูกระบุว่าอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ไม่ยอมส่งเนี่ย
อืม
พอไปถึงโรงพยาบาลตำรวจไม่เข้าห้องฉุกเฉินอีก
ใช่
ไปอยู่ชั้น 14 ซึ่งไม่ใช่ห้องรักษาเป็นห้องพัก
อืม
เห็นไหม ทีนี้เนี่ยนะครับ ที่อดีตสวสมชายพูดก็คือเนื่องจากว่าในแต่ละคนนั้นเนี่ย โดยส่วนใหญ่มีชื่ออยู่ในการสอบของทางปปช.ทั้งสิ้น
อืม
นะครับก็คือหมายความว่าการให้ถ้อยคำ ในศาลฎีกาเนี่ยนะครับซึ่งถ้าศาลไต่เสร็จและสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นทางปปช.ที่สอบอยู่แล้วเนี่ยก็จะมาบรรจบกันซึ่งจะเป็นโทษทางอาญา นะครับซึ่งส่วนกรณีของศาลถ้าจะสั่ง เช่นเอาตัวกลับเพราะว่าเห็นว่าไม่เคยรับโทษหรือการหมิ่นอำนาจศาล นะครับแล้วในส่วนปปช.ก็ดำเนินคดีทางอาญากันต่อ ผมว่าเนี่ยนะครับอย่างที่คุณศิโรตม์บอก มันไม่มีอะไรที่สบายใจได้เลย
อืม
สำหรับตัวคุณทักษิณ
ค่ะ
ผมนี่ขนาดเคยฟังตอนอยู่ในเรือนจำ ฟังผู้ต้องหาบางรายเนี่ยมั่นใจว่าจะรอดมากนะ ผมก็บอกมั่นใจยังไงนี่โทษคดีดังมากนะ เขาก็อธิบายฟังผมบอกให้ไปดูคำฟ้อง ผมก็พ้นโทษมาก่อน ปรากฏว่าศาลพิจารณาลงเขาหมื่นกว่าปีมันโทษเกี่ยวกับเรื่องแชร์เรื่องอะไร เห็นไหมความมั่นใจมันต่างกัน ทนายความแม้จะแสดงความมั่นใจอย่างไร แต่ว่าโดยข้อเท็จจริงแม้ว่าศาลจะไม่ให้โอกาสเผยแพร่แบบคำต่อคำเหมือนกับครั้งแรกแต่การรายงานข่าวนะครับในขณะนี้มันก็พอเห็นอาการอยู่แล้ว
อืม อืม
และคนที่นั่งมันจับพิรุธกันได้ออกกันแล้วเสือทั้งนั้นเนี่ยก็มองเห็นกันดูหน้าก็รู้แล้ว